I love my country, but these police officers, they killed me in '97. They mind raped me and made me believe I killed someone I loved.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลื่นกระทบฝั่ง วันนี้ผมไม่ได้มาเล่าคดีทั่วไปเหมือนทุกๆ ครั้ง แต่ทางช่องได้ทำช่วงพิเศษเพิ่มขึ้นมา และเนื้อหาของตอนพิเศษเหล่านี้เกิดขึ้นกับผู้บริสุทธิ์ และไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย หรือเรียกง่ายๆว่าแพะรับบาป และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ มันมีคนเสียชีวิตนั่นเองครับ จากผู้บริสุทธิ์ต้องกลายมาเป็นผู้ต้องสงสัย ที่ถูกนักสืบ ตำรวจ และเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง พยายามยัดเยียดความผิดให้ทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรผิด จนต้องมาเป็นผู้ต้องสงสัยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ จึงจำเป็นที่ต้องรับสารภาพในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำ Wesley Myers เป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง สมัยที่เขายังเป็นวัยรุ่น ตัวเขาเองและเพื่อนๆ มักจะชวนกันออกไปเล่นแถวๆลำธารอยู่บ่อยๆ และจะไปตกปลากัน เขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริตกับสิ่งที่ตัวเองทำมาตลอด ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหน และเขายังเป็นคนที่หลงใหลในเสียงดนตรีอีกด้วย แม่ของเวสลีย์ทำงานเป็นอาจารย์ให้กับโรงเรียนแห่งหนึ่ง และมีเพื่อนของแม่เขาที่เป็นอาจารย์อยู่ในโรงเรียนนี้ด้วยเช่นกัน มันจะมีอยู่บ่อยครั้งที่เขานำกีตาร์ไปเล่นให้กับเพื่อนแม่ของเขาฟังอยู่เสมอ เขาชอบนำเสนอในสิ่งที่ตัวเองคิด หรือโชว์ความสามารถให้คนรอบข้างได้ชมอยู่เรื่อยๆ เวสลีย์โตขึ้นมาในครอบครัวที่อบอุ่น ใช้ชีวิตในแบบวัยรุ่นตามปกติทั่วไป ไม่เคยทำให้ใครต้องเดือดร้อน ต่อมาเขาได้พบกับหญิงสาวที่เขาได้แต่งงานด้วย และมีลูกด้วยกันหนึ่งคน ทั้งสองคนรักกันด้วยความจริงใจ แต่โชคร้ายมากๆที่หญิงสาวรายนี้เป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวเฉียบพลัน ที่เกิดจากความผิดปกติของเม็ดเลือดขาวชนิดไมอีลอยด์และมันกำลังจะฆ่าชีวิตเธอไป ส่วนตัวเธอเองก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่ายังไงเธอก็คงไม่รอด เธอจึงได้พูดกับเวสลีย์ว่า เธอคงอยู่กับเขาได้อีกไม่นานแล้ว และอยากให้เขาไปหาคนรักใหม่ซะ เพราะเธอไม่สามารถดูแลอะไรเขาได้อีกแล้วหลังจากนี้ เธอยืนกรานอย่างจริงจังและจริงใจว่าต้องการที่จะเลิกกับเขา และนั่นทำให้เวสลีย์ไม่มีทางเลือก ทั้งคู่จึงได้เลิกรากันไป และสุดท้ายเธอก็เสียชีวิตจากโรคมะเร็งครับ พอเวลาผ่านไปหลายเดือน ชีวิตของเขาหลังจากนั้นก็กลับไปสู่ชีวิตโสดอีกครั้ง เขาได้ไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆที่บาร์ เขาชอบไปนั่งดื่มที่ร้านมิลอินอยู่เป็นประจำหลังเลิกงาน และมีอยู่วันหนึ่งเขาได้พบกับเทเรซาในร้านนั้นครับ ทันใดนั้นเหมือนเขาตกหลุมรักเทเรซาอย่างจัง เขาได้ขอไปเต้นกับเธอที่กลางร้าน ด้วยความที่ในสมัยวัยรุ่น เวสลีย์เป็นคนที่หน้าตาดีคนหนึ่งเลยทีเดียว จนเทเรซาขณะที่เต้นรำกับเขาอยู่ เธอเอ่ยปากชมเวสลีย์ว่า จริงๆ แล้วนายก็เป็นคนที่มีเสน่ห์คนหนึ่งเลยนะ ฉันชอบเวลามองร่างกายของนายขยับตัวตามเสียงเพลง หลังจากนั้นพวกเขาได้เริ่มคบหาดูใจกันเรื่อยมา ส่วนบาร์มิลอินนั้นจะมีผู้คนมากมายที่มานั่งสังสรรค์กัน แต่ส่วนใหญ่จะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้ว ต่างคนก็ต่างมาสังสรรค์ ไม่ว่าจะมาดื่ม ดูดบุหรี่ หรือดูดกัญชาบ้าง แต่ไม่มีใครไปก้าวก่ายในส่วนของคนอื่น ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติสำหรับคนในนั้นอยู่แล้ว ส่วนบาร์มิลอินนี้เป็นของแม่เทเรซานั่นเองครับ ซึ่งเทเรซาสามารถจะเข้าออกเวลาไหนก็ได้ ความรักครั้งใหม่ของเวสลีย์และเทเรซาตามที่เพื่อนๆของพวกเขาได้เล่ามานั้น ทุกคนเห็นตรงกันว่าความรักของทั้งคู่อยู่ในวัยว้าวุ่นจริงๆครับ อย่างวันนี้พวกเขาโกรธกัน ทะเลาะกันอย่างหนัก แต่พรุ่งนี้กลับไปนั่งดื่ม หัวเราะกันในร้านมิลอินได้ตามปกติ และในทุกๆวันความรักของพวกเขามักจะเป็นแบบนี้อยู่เสมอ และดูไม่มีพิษมีภัยอะไร เวสลีย์เขามีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่ชอบไปทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน เขาคนนี้มีนามว่าชาลี เทอรี่ ชาลีเป็นเพื่อนที่ดีมากๆคนหนึ่งของเวสลีย์ เขาจะคอยดูแลปกป้องเวสลีย์เสมอ อย่างในบาร์มิลอินที่พวกเขาชอบกันไปอยู่บ่อยๆ ถึงแม้ว่าผู้คนในนั้นจะคุ้นเคยกันดี แต่ถ้าถามว่าไว้ใจอะไรกันได้ไหม บอกได้เลยว่าไว้ใจไม่ได้เลย ชาลีได้นิยามผู้คนเหล่านั้นเปรียบเสมือนพวกเขาอยู่คนละระดับกัน เขามองว่าคนเหล่านั้นเป็นคนชั้นล่าง ไม่ใช่คนชั้นกลางอย่างพวกเขา พอเขาเห็นเวสลีย์ชอบไปที่นั่นบ่อยๆ และปาร์ตี้กันหนักทุกวัน จนงานการเริ่มไม่อยากจะไปทำ มันเหมือนกับว่าเทเรซากำลังจะทำให้ชีวิตของเวสลีย์เปลี่ยนไป ทุกคนที่ไปที่บาร์แห่งนี้ พวกเขาดื่มกันอย่างเมามัน ส่วนเวสลีย์เองก็ดื่มเยอะจนหมดสติไปเลยในทุกๆวัน ไม่เคยมีวันไหนที่ไม่เคยเมาจนหมดสติ แล้วจะเป็นชาลีเนี่ยแหละครับที่คอยมารับอยู่เสมอ เพื่อนๆของเวสลีย์กล่าวถึงความสัมพันธ์ของพวกเขาว่า จริงๆ แล้วเวลาที่พวกเขาทะเลาะกันอย่างรุนแรง เท่าที่เคยสัมผัสมาก็ไม่เคยมีใครเห็นเวสลีย์ถึงขั้นทำร้ายร่างกายเทเรซาเลย ส่วนใหญ่จะเป็นเธอซะมากกว่าที่ชอบใช้เสียง จนทำให้ดูเหมือนเป็นคนก้าวร้าว พอมีอะไรไม่ถูกใจจะชอบโวยวายบ้างเป็นบางครั้ง เทเรซาเวลาที่เธอเริ่มเมา เธอมักจะหาเรื่องคนนั้นคนนี้ไปเรื่อย แต่ผู้คนในนั้นจะรู้อยู่แล้วว่านิสัยของเธอเป็นแบบไหน พวกเขาจึงไม่ได้สนใจอะไรมาก เพราะเธอมักจะมีอาการแบบนี้อยู่เป็นประจำ และพอถึงขั้นที่เธอเมามากๆ เธอมักจะหลับในบาร์นั้นด้วยครับ แต่ก็จะมีชาลี หรือไม่ก็เวสลีย์สองคนนี้แหละครับ ที่จะพาเธอกลับบ้านในช่วงเช้า ในกรณีที่เธอเผลอหลับในบาร์คืนนั้นจริงๆ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเวสลีย์ซะมากกว่าเพราะชาลีไม่ค่อยมีเวลา ชาลีพยายามเตือนสติเวสลีย์อยู่เสมอถึงความสัมพันธ์ของเขากับเทเรซา มันเหมือนกับขับรถอยู่บนถนนที่มืดมิด ไม่รู้ว่าขณะที่ขับรถอยู่นั้นจะต้องเจอกับอะไรบ้าง และเคยแนะนำให้พิจารณาใหม่กับความรักในครั้งนี้ แต่ในช่วงเวลานั้นไม่มีใครฟังใครหรอกครับ เพราะความรักมันทำให้คนตาบอด จะไปห้ามความรู้สึกของกันและกันมันก็ยากจริงๆ ในช่วงเย็นของวันที่ 11 เวสลีย์อยู่บ้านกับพ่อและแม่ของเขา หลังจากกินข้าวทำธุระอะไรเสร็จหมดแล้ว ตัวเขาเองก็เตรียมตัวขึ้นนอน เพราะต้องไปทำงานในวันถัดไป ตอนที่นักดับเพลิงมาถึงที่ร้านมิลอิน ได้พบว่าเพลิงมันได้ลุกไหม้ไปทั่วพื้นที่แล้ว และมีควันลอยเต็มไปหมดทั่วบริเวณ หลังจากนั้นนักดับเพลิงได้เร่งกันช่วยดับเพลิงให้เร็วที่สุด พอสถานการณ์เริ่มดีขึ้น ก็มีนักดับเพลิงคนหนึ่งเดินเข้าไปในร้าน พร้อมกับกล้องถ่ายวิดีโอไว้ ตามรายงานเขาบอกว่ามันแทบจะมองอะไรไม่เห็นเลย ถึงแม้ว่าเพลิงไฟนั้นได้ดับไป แต่ควันโขมงก็ยังเยอะอยู่ ในขณะเดียวกันสายตาของนักดับเพลิงคนนี้ เหมือนจะเหลือบไปเห็นว่ามีอะไรบางอย่างอยู่บนพื้น ตอนแรกนักดับเพลิงคิดว่าอาจจะเป็นหุ่นตั้งโชว์หรือเปล่า แล้วก็มองผ่านไปทางอื่น เพื่อดูว่าอาจจะมีใครเสียชีวิตอยู่ในนี้หรือเปล่า แต่เขากลับนึกขึ้นได้ว่าไอ้ตัวหุ่นที่เขาเห็นมันยังสะกิดใจเขาอยู่ ก็เลยย้อนกลับไปดูอีกทีนึง และตอนนั้นแหละครับ เขาถึงได้รู้ว่ามันไม่ใช่หุ่นโชว์แล้ว แต่มันคือร่างของคนที่นอนเสียชีวิตจากการถูกไฟไหม้ เขาจึงได้แจ้งไปยังหัวหน้าของเขาอีกทีว่าพบผู้เสียชีวิต1คนอยู่ในนั้น กว่าจะดับเพลิงไฟไหม้ได้ทั้งหมด พวกเขาก็ใช้เวลาไปหลายชั่วโมง และพอถึงช่วงเช้าของวันที่ 12 เวสลีย์ได้ออกบ้านตามปกติ และเขากำลังจะแวะไปดูเทเรซาว่าเป็นยังไงบ้าง ก่อนที่จะไปทำงาน แต่พอเขาไปถึงก็ได้จอดรถอยู่แถวบริเวณหน้าร้าน เพราะตอนนั้นมันมีเทปสีเหลืองๆกั้นไว้รอบๆบริเวณแล้ว เขาจึงขับเข้าไปใกล้กว่านี้ไม่ได้ เขาเองก็ตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เขาจึงรีบเดินเข้าไปถามนักดับเพลิงที่อยู่บริเวณนั้นว่าเกิดอะไรขึ้น นักดับเพลิงตอบได้แค่ว่ามันเกิดไฟไหม้ เวสลีย์ก็ถามต่อทันทีว่าแล้วเทเรซาของผมล่ะ คุณเห็นไหม และรถที่จอดอยู่ตรงหน้าร้านก็คือรถของแฟนผมเอง นักดับเพลิงที่ถ่ายวิดีโอไว้ เขาบอกว่ามันเหมือนจะมีร่างของคนคนหนึ่งอยู่ในนั้นนะ แต่ผมไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นใคร เพราะตามร่างกายของผู้เสียชีวิตนั้นนอนคว่ำหน้าอยู่ และถูกเผาไหม้จนดูไม่ออก แต่พอพลิกตัวแล้วก็ยังมีโครงหน้าที่ยังคงสภาพอยู่เล็กน้อย พนักงานดับเพลิงถามต่ออีกว่า นายมีรูปของแฟนนายไหม เวสลีย์ก็นึกขึ้นได้ว่ามีอยู่ และมันอยู่ในกระเป๋าเงินของเขาตลอดเวลา เวสลีย์ได้หยิบรูปภาพของเทเรซาออกมาให้นักดับเพลิงดูครับ ต่อมานักดับเพลิงกล่าวว่า ใช่ เธอคนนี้แหละ และตอนนั้นเวสลีย์ก็เริ่มร้องไห้โฮทันทีครับ ในเวลาต่อมาได้มีนักสืบท่านหนึ่งมาถึงสถานที่เกิดเหตุ และเขาบอกว่าเขาอยากขอคุยอะไรด้วยกับเวสลีย์สักหน่อย นักสืบบอกว่าเขาอยากทำให้แน่ใจว่าเวสลีย์ไม่ใช่คนร้าย เขาจะได้ไม่เสียเวลา และจะได้มุ่งหน้าหาคนร้ายตัวจริงอย่างมั่นใจต่อไป เวสลีย์ตอบอย่างไม่คิดเลยว่าได้สิไม่มีปัญหาเลยเพราะผมไม่ได้ทำอยู่แล้วระหว่างนั้นตำรวจก็ได้มาถึงสถานที่เกิดเหตุเช่นกันและได้เดินเข้าไปในบาร์เพื่อถ่ายรูปเก็บหลักฐานต่างๆตามปกติและหนึ่งในหลักฐานที่เจ้าหน้าที่เก็บไปก่อนจะย้ายศพของเทเรซาก็คือเส้นผมที่อยู่ในกำมือของเทเรซาและเส้นผมลักษณะแบบนี้ก็ปรากฏให้เห็นที่บาร์ด้วยครับเจ้าหน้าที่ยังเก็บนาฬิกาที่เจอในที่เกิดเหตุไปเป็นอีกหนึ่งหลักฐานนาฬิกาเรือนนี้อยู่ใกล้ๆร่างของเทเรซานอกเหนือจากนี้ยังมีเงินที่เป็นแบงค์ติดเลือดอยู่เล็กน้อยแถมยังมีขวดไวน์แตกที่มีคราบเลือดติดอยู่เช่นกันทุกอย่างที่เจ้าหน้าที่พบมันเป็นหลักฐานชั้นดีเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่ามันดูไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปและมันน่าจะเพียงพอสำหรับอะไรบางอย่างหลังจากที่นักสืบได้มีการพูดคุยเบื้องต้นกับเวสลีย์ไปแล้วตัวเขาเองในเย็นวันนั้นก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากและได้ไปนั่งอยู่ที่บาร์อีกแห่งหนึ่งและเนื่องจากเรื่องที่เกิดขึ้นได้กลายไปเป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากในเพียงชั่วข้ามคืนผู้คนที่เดินผ่านไปมาก็ได้พูดถึงเรื่องนี้อยู่เรื่อยๆจนกระทั่งถึงขั้นว่าใครเป็นคนทำกันแน่ตอนนั้นเขาไม่ได้ใส่ใจอะไรเพราะคิดว่ามันเป็นแค่ลมปากของชาวบ้านธรรมดาเท่านั้นระหว่างที่เขาอยู่ในบาร์แห่งนี้เขาได้หยิบรูปของเทเรซาขึ้นมาดูและบอกกับเพื่อนที่รู้จักว่าเขาคิดถึงและอยากใช้ชีวิตอยู่กับเธอจริงๆต่อมาคนในบาร์เหมือนจะเดินเข้ามาแขวะนิดหน่อยและคิดไปไกลว่าเวสลีย์นั่นแหละที่เป็นคนร้ายเพื่อนที่เวสลีย์รู้จักในนั้นก็บอกว่าเราไปที่บาร์อื่นกันเถอะไปในที่ที่คนไม่รู้จักจะได้ดื่มเงียบๆเบาๆแบบส่วนตัวบ้างและพวกเขาได้ไปจบที่ร้านโจ๊กเกอร์แห่งนี้ครับหลังจากที่ดื่มเสร็จสิ้นในคืนนั้นเขาและเพื่อนอีกคนนึงได้ขับรถไปที่บ้านของเทเรซาซึ่งอยู่ห่างจากบาร์โจ๊กเกอร์แห่งนี้ไม่มากสักเท่าไหร่เวสลีย์เดินขึ้นไปที่ห้องของเทเรซาส่วนเพื่อนของเขาก็นอนอยู่ตรงบันไดเพื่อเวสลีย์จะได้ใช้เวลาส่วนตัวเพราะเพื่อนเห็นว่าเขากำลังเสียใจอยู่และคงอยากจะอยู่เงียบๆคนเดียวส่วนเพื่อนของเขาที่นอนอยู่ตรงบันไดก็นอนรอเผื่อว่าถ้าเวสลีย์ต้องการจะกลับบ้านจะได้ปลุกเขาไปด้วย ช่วงเช้าของวันนั้นเขาและเพื่อนได้แยกย้ายกันกลับบ้านส่วนตัวเวสลีย์นั้นพอถึงบ้านพ่อของเขาก็บอกว่าตำรวจได้พยายามติดต่อหาเขาให้ไปสถานีตำรวจตอนนั้นเขาก็นึกขึ้นได้ว่าต้องไปสถานีตำรวจนี่นาเพราะได้มีการนัดหมายกันไว้แล้วพอไปถึงสถานีตำรวจทางเจ้าหน้าที่ได้ถามก่อนเลยว่าคุณโอเคหรือเปล่าที่จะเข้าเครื่องจับเท็จเวสลีย์บอกได้เลยว่าเขาโอเคเวสลีย์บอกกับเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมว่าเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือทุกอย่างให้เรื่องนี้มันไขปริศนาได้โดยเร็วแล้วหลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ได้เริ่มดำเนินการสอบสวนทันทีครับ
Okay. In the last 24 hours, how much alcohol have you had in your body?
Probably a case of Budweiser.
You say case, how many do you talk?
24.
Ooh.
In most domestic type murders, the husband's always the first one to be dragged in.
Oh, well, that's natural.
Nobody likes to ask people these questions. This is why I get paid to do what I do. Okay? And I got to ask you. The obvious question I'm going to ask you first is, did you kill her?
No, sir, I didn't.
Okay. Why wouldn't you?
I love her, and I'm not going to kill anybody.
Did you kill her and not mean to? Did you get
I did not kill Teresa Hunt.
in a fight with her?
No, I did not.
Okay. When was the last time that you saw her alive?
3:30, and I left there about 15 minutes later at the bar.
Okay. Now I want you to honestly, honestly think for a minute and think about who could have seen you wherever you were.
I did not see Teresa again. I talked to her on the phone at 4 o'clock, my son and I did.
4
I'd never seen her no more after that.
o'clock in the afternoon?
No, it was like 3:45. I picked my son up and was at home at 4.
Okay.
And I did not see her again.
We both know, Wesley, and let's be honest with each other, the people that generally get you the most pissed off in all the world are people you love. Them's the ones who push the button, okay? I've been married 20 years, and I'm telling you what, I've never thought about divorce, but I have sure thought about killing her a few times, you know what I'm saying?
<coughs> I imagine.
And the thing is, we've all been angry to the point of wanting to just choke the living snot out of the wife.
จากคลิปสอบสวนของนักสืบคนนี้ มันแสดงให้เห็นว่าเขาพยายามที่จะหาสถานการณ์ต่างๆ ใส่เข้าไปในหัวของเวสลีย์ให้มากที่สุด นอกเหนือจากนี้นักสืบเองยังได้ยกตัวอย่างว่า จริงๆ แล้วมันไม่ผิดอะไรเลยที่ผู้ชายจะผลักผู้หญิง หรือมันเป็นเรื่องธรรมดาที่ผู้ชายอย่างเราจะมีอารมณ์โกรธและแสดงพฤติกรรมที่ไม่ดี หรือทำอะไรที่ไม่ดีใส่ผู้หญิง แถมยังบอกอีกด้วยว่านักสืบเองก็เคยผ่านสถานการณ์เครียดๆแบบนี้มาเหมือนกัน นักสืบพูดกับเวสลีย์ว่าเวลาที่คุณทะเลาะกับเทเรซาช่วงก่อนที่จะกลับบ้าน อยู่ดีๆ คุณอาจจะโมโหใส่เธอแล้วเผลอไปชกเธอหรือเปล่า หรือว่าเธออาจจะชกคุณกลับคืนด้วยเช่นกัน หรือไม่ก็เอาเล็บไปข่วนหรือทำอะไรโดยไม่รู้ตัว ทุกอย่างมันสามารถเป็นหลักฐานที่เชื่อมโยงต่อกันได้นะ และทางเจ้าหน้าที่เองก็พอมีหลักฐานเหล่านี้อยู่ แต่ถ้าคุณโกหกหรือให้ความเท็จ มันจะทำให้ทางเจ้าหน้าที่ปล่อยตัวคุณยากขึ้นนะ ตอนนั้นในใจของเวสลีย์เริ่มคิดแล้วว่านี่มันใช่เรื่องหรือเปล่า คือจุดมุ่งหมายของเขาในการมาให้ปากคำในครั้งนี้ ก็คือช่วยเหลือให้ได้มากที่สุด และทางเจ้าหน้าที่เองก็ยืนยันแบบนั้น ว่าแค่มาให้ปากคำเล็กๆ น้อยๆ แต่ทำไมเขารู้สึกเหมือนกำลังถูกยัดเยียดอะไรบางอย่างให้กับเขาหมดเลย นักสืบบอกว่าเจ้าหน้าที่สามารถเก็บหลักฐานที่เป็นส่วนของเส้นผมมาได้ นักสืบถามว่าจะเป็นไปได้ไหมที่เส้นผมอันนี้จะเป็นของคุณเวสลีย์บอกว่าไม่ใช่แน่นอนเพราะผมไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุหลังจาก4 โมงเย็นไปแล้วแต่นักสืบก็ถามต่อนะครับว่าแล้วถ้าเกิดเส้นผมอันนี้มันเป็นของคุณล่ะเวสลีย์บอกว่างั้นผมคงจะต้องตกใจมากแน่ๆเพราะมันเป็นไปไม่ได้และผมไม่สามารถอธิบายถึงเหตุผลได้ด้วยว่าทำไมถึงจะมีเส้นผมของผมปรากฏตัวอยู่ที่เกิดเหตุและผมมั่นใจว่ายังไงก็ไม่มีเส้นผมของผมตกอยู่อย่างแน่นอนทางนักสืบบอกว่าเวสลีย์ไม่ได้หลับไม่ได้นอนและคงจะเหนื่อยมากฉะนั้นการที่จะให้เข้าเครื่องจับเท็จปฏิกิริยามันอาจจะไม่มีการแสดงออกมามากนักและได้นัดให้เขากลับมาใหม่อีกทีในช่วงเช้าของวันถัดไปหรือนี่มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนที่เจ้าหน้าที่จัดไว้คือสิ่งที่ผมได้เล่าไปถึงขั้นตอนเหล่านี้มันเป็นกลยุทธ์ของทางเจ้าหน้าที่นะครับเพราะพวกเขาได้วางลำดับเหตุการณ์แต่ละอย่างไว้อย่างชัดเจนว่าจะทำอย่างไรกับเวสลีย์เช่นอันดับแรกได้มีการพูดคุยกันแบบเบาๆสบายๆและลำดับต่อไปคือการสอบปากคำแบบเข้มข้นนานหลายชั่วโมงจาก 15 ถึง 20 ชั่วโมงและพวกเขาจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเป็นเวลา 3 วันติดต่อกันส่วนหนึ่งก็จะมีการใช้จิตวิทยามาเกี่ยวพันด้วยเพื่อทำให้เวสลีย์สับสนเล็กน้อยต่อมาพอมีการเข้าเครื่องจับเท็จเสร็จแล้วไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนอัปเดตเรื่องผลตรวจกับเขาเลย เช้าวันถัดไปมีเจ้าหน้าที่ท่านหนึ่งไปรับเวสลีย์ถึงบ้านพอไปถึงสถานีตำรวจพวกเขาได้พาเวสลีย์ไปที่ห้องสอบสวนเหมือนเดิมและมีการอธิบายในส่วนของผลวิเคราะห์ที่เจ้าหน้าที่ได้มีการพูดคุยกับเขาไปเมื่อวานเพื่อให้เขาได้รับรู้ว่าเจ้าหน้าที่มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างหลังจากที่คุยกันและมันมีอะไรที่คืบหน้าไปกว่านี้หรือเปล่าต่อมาเจ้าหน้าที่ได้พูดถึงเรื่องเส้นผมอยู่บ่อยครั้งครับว่าไม่ว่าเส้นผมนั้นจะเป็นของใครก็ตามถ้ามันพิสูจน์ออกมาแล้วเขาคนนั้นก็คือคนร้ายอย่างแน่นอนเพราะยังไง DNA ต้องปรากฏอยู่แล้วระหว่างที่อยู่ในห้องสอบสวนก็ได้มีคนโทรเข้ามาหานักสืบและนักสืบได้เดินออกไปคุยด้านนอกหลังจากนั้นเขาเดินกลับเข้าไปในห้องสอบสวนแล้วพูดว่าเวสลีย์ผลการตรวจ DNA มันออกมาแล้วนะสรุปแล้วมันคือเส้นผมของคุณนักสืบยืนยันและบอกได้ถึงแม้กระทั่งว่าเส้นผมเหล่านี้เป็นส่วนไหนของหัวเขาแต่ประเด็นที่ผมจะพูดต่อก็คือในวันนั้นไม่มีใครโทรเข้ามาเลยครับและเส้นผมตัวปัญหานี้ก็ไม่เคยถูกนำไปพิสูจน์กันจริงๆจังๆเลยตอนนั้นเวสลีย์ได้แต่อึ้งกับคำพูดของนักสืบและบอกไปว่ามันเป็นไปไม่ได้ผมไม่ได้ทำหลังจากนั้นนักสืบบอกว่ามันจบแล้วเวสลีย์ในเวลาต่อมาเริ่มตั้งคำถามในใจกับตัวเองแล้วว่าหรือเขาจะเป็นคนร้ายจริงๆนักสืบพูดว่าทุกครั้งที่คุณดื่มหนักคุณมักจะหมดสติไปเลยไม่ใช่หรอแล้วคุณจะไปจำได้อย่างไรว่าคุณอยู่ไหนและทำอะไรบ้างและนี่จึงเป็นเหตุผลที่ทางเจ้าหน้าที่นำไปใช้ประกอบสำนวนได้บวกกับหลักฐานต่างๆที่มันโจ่งแจ้งและระบุถึงตัวคนร้ายโดยตรงและมันก็คือคุณนักสืบคนนี้ยังไม่หยุดเพียงแค่นี้นะครับเขายังพูดต่อย้ำๆให้เข้าไปในหัวของเวสลีย์ว่าเรามีเส้นผมที่ผลตรวจ DNA นั้นออกมาว่าตรงกับคุณนะมันจะเป็นอย่างอื่นไปได้ยังไง นักสืบได้แต่พูดถึงเรื่องเส้นผมวนไปวนมาอยู่เรื่อยๆหลายชั่วโมงและบังคับให้เวสลีย์ไปขอโทษผ่านสื่อมวลชนนักสืบได้แต่บอกว่าตัวเวสลีย์ไม่มีทางรอดแล้วเขาไม่สามารถปฏิเสธในสิ่งที่เขากระทำไปได้อย่างแน่นอนและในห้องสอบสวนนี้ไม่ได้มีแค่นักสืบเพียงคนเดียวนะครับมันยังมีตำรวจผู้ช่วยของเขาอีกคนนึงก็อยู่ด้วยและคอยพูดกรอกหูเวสลีย์ทางอ้อมว่าเขาคือคนผิดพอเวลาผ่านไปสักชั่วโมงหนึ่งก็มีสายโทรเข้ามาหานักสืบอีกครั้งครับและพอนักสืบกลับเข้าไปในห้องเขาบอกกับเวสลีย์ว่าตอนนี้พวกเราได้มีพยานที่เห็นเหตุการณ์เพิ่มมาอีกคนหนึ่งนะและพยานคนนี้บอกว่าเห็นคุณอยู่ในบาร์จริงๆนอกเหนือจากพยานที่เห็นเหตุการณ์แล้วนักสืบยังบอกต่ออีกว่ามันยังมีคราบเลือดที่ติดอยู่ตรงขวดไวน์ด้วยเสื้อผ้าที่คุณใส่ในวันนั้นเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบดูแล้วมันก็มีเลือดติดอยู่ด้วยเช่นกันแล้วไหนจะมีคราบเลือดในรถอีกสรุปแล้วนักสืบบอกกับเวสลีย์ว่าเรารู้แล้วว่าคนร้ายคือใครและมันก็คือคุณนั่นเองเหมือนเดิมเลยครับสายที่โทรเข้ามาอีกครั้งนั้นไม่มีตัวตนนักสืบแกล้งทำให้ดูเหมือนกับเหตุการณ์จริงเพื่อเวสลีย์จะได้ตกหลุมพรางของพวกเขานักสืบพูดกับเวสลีย์ว่าถ้าคุณยอมรับมาเรื่องทุกอย่างมันจะได้ผ่อนหนักให้เป็นเบาอย่าให้มันกลายไปเป็นเรื่องใหญ่กว่านี้เลยเวสลีย์ตอบกลับว่าจะให้ผมยอมรับได้ยังไงในเมื่อผมจำอะไรไม่ได้เลยเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนักสืบถามย้อนกลับและพูดคำเดิมว่าก็คุณเมาจนหมดสติแล้วจะไปจำเรื่องราวทั้งหมดได้ยังไงกันในหัวของเวสลีย์ตอนนั้นเริ่มสับสนเขาไม่รู้จริงๆว่าต้องทำยังไงต่อไปเหมือนเขาลอยอยู่บนอากาศเหมือนวิญญาณออกจากร่างกายไปแล้วหลังจากนั้นไม่นานนักสืบได้นำรูปภาพการเสียชีวิตของเทเรซาให้เขาดูและพูดว่าดูนี่สินี่มันคือคนที่คุณรักและเสียชีวิตจากการถูกไฟไหม้ถูกทำร้ายร่างกายมีบาดแผลช้ำที่ใบหน้าก่อนเสียชีวิตคุณคิดดูดีๆว่านี่ไม่ใช่การกระทำของคุณหรอนักสืบพูดย้ำว่าเอาละมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องออกไปขอโทษคนที่คุณรักผ่านสื่อได้แล้วเธอจะได้จากไปอย่างสงบคุณอาจจะคิดว่าคุณไม่ใช่เป็นคนผิดแต่หลักฐานมันบอกอยู่แล้วว่าคุณนั่นแหละคือคนผิดและคุณจะต้องเข้าไปอยู่ในคุกและนั่นมันคือที่สำหรับคุณเวสลีย์ตอบด้วยน้ำเสียงประชดประชันว่าถ้าพวกคุณมีหลักฐานเยอะขนาดนี้ผมคงต้องยอมรับในสิ่งที่ผมทำลงไปแล้วล่ะหลังจากนั้นพวกเขาสองคนต่างยิ้มดีใจที่เวสลีย์ยอมรับแล้วตอนนั้นจะมีสำนวนคดีด้วยครับโดยระบุว่าเวสลีย์ยอมรับสารภาพเรื่องทั้งหมดแล้วแต่เวสลีย์ไม่ได้เป็นคนเขียนระบุเองนะครับว่าเขาเป็นคนทำแต่มันคือลายมือของนักสืบที่เขียนเองและคิดเรื่องเองขึ้นมาทั้งหมดโดยใบสำนวนนี้ระบุถึงเหตุการณ์ก่อนที่จะเกิดเหตุและในตอนท้ายจะมีประโยคนึงที่บอกว่าผมคาดเดาว่าผมคงเป็นคนทำไปเองหลังจากนั้นนักสืบได้ยื่นปากกาให้กับเวสลีย์เซ็นชื่อเพื่อยืนยันและยอมรับกับเรื่องทั้งหมดสุดท้ายแล้วนักสืบก็สามารถโน้มน้าวให้เวสลีย์เชื่อได้ว่าเขาคือคนที่ผิดจริงๆแผนที่หนึ่งของเจ้าหน้าที่ได้สำเร็จลงแล้วโดยเวสลีย์ได้เซ็นยอมรับบนสำนวนนั้นหลังจากนั้นนักสืบได้ต่อสายตรงไปหาแม่ของเทเรซาที่มีชื่อว่าดิกซี่ ลี ให้มาที่โรงพักเพื่อฟังคำขอโทษจากเวสลีย์ตามแผนที่เจ้าหน้าที่ได้วางไว้ และตอนนั้นเวสลีย์ปฏิเสธอะไรไม่ได้ นอกจากทำตามในสิ่งที่นักสืบต้องการดิกซี่ณตอนนั้นเธอเชื่อหมดหัวใจว่าเวสลีย์คือคนร้ายจริงๆ เพราะหลังจากที่เกิดเหตุเวสลีย์เองก็ไม่ได้โทรมาบอกครอบครัวของเทเรซาเลย และปล่อยให้ดิกซี่รู้เองจากปากคนอื่น เช่นเดียวกันกับการแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของเทเรซาเขาไม่เคยมาที่บ้านของดิกซี่เลย เพื่อแสดงความเสียใจ นั่นจึงทำให้ดิกซี่เชื่อทั้งหมดตอนที่ตำรวจได้แจ้งกับเธอไปครับ พอดิกซี่มาถึงที่โรงพักเจ้าหน้าที่ได้ให้เวสลีย์กับดิกซี่นั่งพูดคุยกัน และตอนนั้นเวสลีย์บอกกับดิกซี่ว่าเขาเป็นคนทำเอง และขอโทษกับสิ่งที่ได้ทำไป ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ติดต่อให้สื่อหลายๆสำนักมาที่โรงพัก เพื่อทำข่าวและเป็นกระบอกเสียงให้ทุกคนรู้ว่าตำรวจสามารถจับคนร้ายได้แล้ว ในเวลาต่อมาณห้องสอบสวน นักสืบพูดว่าตอนนี้มีนักข่าวมารอกันแล้ว ถึงเวลาที่คุณจะต้องออกไปรับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำและขอโทษต่อสังคมแล้วนะ ระหว่างที่นักสืบกับตำรวจอีกท่านหนึ่งกำลังควบคุมตัวเวสลีย์เดินลงบันไดมาเพื่อไปขอโทษผ่านสื่อนั้น มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งพูดเล่นกันว่า เดี๋ยวพวกเราได้ไปออกทีวีกันแล้ว อย่าลืมทำตัวให้ดีเข้าไว้ล่ะ พอเปิดประตูออกมา ก็จะมีนักข่าวเต็มไปหมดเลยครับ ทุกคนพากันกดชัตเตอร์กันอย่างรัวๆ หลังจากที่เวสลีย์เดินออกมา ไม่มีใครเล่าความชั่วของตัวเองให้คนอื่นฟัง ดังนั้นเราจึงไม่ควรฟังความข้างเดียว ตอนต่อไป part ที่ 2 จะเป็นอย่างไรบ้าง อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลื่นกระทบฝั่ง สวัสดีครับ